วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ 30 ธันวาคม 2564 ครับ ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ มีให้กัน 3 คู่นะครับผม ที่แรกว่าจะเป็น 4 คู่นะครับ เพราะว่าเอเวอร์ตันนะครับวันนี้เลื่อนไปนะครับผม ก็มีทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับแมนยูนะครับ เปิดบ้านรับเบิร์นลีย์นะครับ แล้วก็ไปทางของลีกของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ บอร์นมัธครับจ่าฝูงนะครับ เปิดบ้านรับการเยือนของคาร์ดิฟซิตี้ครับ อีกคู่หนึ่งนะครับก็จะเป็นทางด้านของบริสตอลซิตี้นะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนควีนส์ปาร์คเรนเจอร์นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับไปดูสถิติของเมื่อวานกันก่อนนะครับ ที่ให้กันไว้นะครับ2คู่นะครับ คู่แรกเป็นทางด้านของเชลซีครับ คู่นี้เสียเต็มนะครับ คู่นี้เสมอนะครับ คู่ 2 รองที่เบรนท์ฟอร์ดนะครับ คู่นี้กินเต็มครับแมนซิตี้ก็ชนะได้แค่ลูกเดียวนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กัน 3 คู่นะครับ คู่แรกก่อนนะครับไปทางด้านของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ บอร์นมัธครับเปิดบ้านรับการเยือนของคาร์ดิฟซิตี้คู่นี้เอเชียนแฮนดิแคปต่อที่ 1 ลูกนะครับ ราคาเปิด 1 ลูกลบ 10 ก่อนที่จะไหลลงมานะครับ เหลือครึ่งควบลูกบวก 10 นะครับ ค่อนข้างจะไหลแรงเหมือนกันนะครับผม อีกคู่หนึ่งครับเป็นทางด้านของบริสตอลซิตี้นะครับเปิดบ้านรับการเยือนของควีนส์ปาร์คเรนเจอร์นะครับคู่นี้ QPR ต่อเสมอนะครับก่อนที่จะไหลน้ำนะครับไปที่บวก 10 นะครับ คู่ที่ 3 ปิดท้ายรายการนะครับ ผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านรับการเยือน ทีม ล้มยักษ์อย่างเบิร์นลี่นะครับ เปิดราคามาเนี่ยเป็นทางด้านของแมนยูครับต่อที่ลูกครึ่งนะครับ ก่อนที่จะไหลลงมาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับ คู่นี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับไปวิเคราะห์กันเลยนะครับ คู่แรกนะไปที่ลีกแชมเปี้ยนชิพกันก่อนนะครับ เป็นทางด้านของบอร์นมัธครับ ทีมนำจ่าฝูงของลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับ เปิดวิตาลิตี้ครับสเตเดียมอุณหภูมิ 12 องศานะครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับ คู่นี้เตะกันตี 2:45 ตามเวลาประเทศไทยนะครับผม คู่นี้เจอกันมา 6 ครั้งหลังนะครับ เป็นทางด้านของ การ ที่เสมอกันทุกอย่างนะครับ บอร์นมัธชนะ 2 เสมอ 2 คาร์ดิฟชนะอยู่ 2 ครั้งนะครับ แต่ล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านของบอร์นมัธนะครับ ชนะไปได้1-0นะครับในการไปเยือนคาร์ดิฟ ก่อนหน้านั้นนะครับคาร์ดิฟมาเยือนนะครับชนะได้ 2-1 เสมอกันในปี 2020 1-1 นะครับคาร์ดิฟชนะได้ในปี 2019 ในบ้านของตัวเอง 2-0 ปี 2018 บอร์นมัธชนะได้ในบ้านนะครับ ปี 2015 เสมอกัน 1-1 นะครับ วันนี้จากคาร์ดิฟเดินทางมาที่บอร์นมัธนะครับ 126 กิโลเมตรครับ ตารางคะแนนแชมเปี้ยนชิพนะครับบอร์นมัธทีมนำจ่าฝูงนะครับ24นัด46คะแนนประตูได้เสียบวกอยู่18ลูกนำฟูแล่มอยู่แต้มเดียวนะครับแต่ฟูแล่มแข่งน้อยกว่านะครับ ทางด้านของคาร์ดิฟครับอยู่โซนท้ายตารางนะครับ22นัดครับ22คะแนนประตูได้เสียลบถึง14ลูกนะครับอยู่อันดับที่20เลยนะครับผม นี่นะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับบอร์นมัธนะครับก่อนนะครับเพิ่งจะชนะ QPR มาได้1-0ก่อนหน้านั้นสะดุดมายาวเลยนะครับทั้งเสมอและแพ้นะครับ5นัดติดไม่ชนะใครเลย แพ้ให้กับมิดเดิลสโบร 1-0 ครับแพ้ให้กับแบ็กเบิร์นโลเวอร์ 2-0 เสมอฟูลแลม 1-1 นะครับ เสมอกับโคเวนทรีนะครับ 2-2 เสมอกับมิลวอล 1-1 นะครับทางด้านของคาร์ดิฟนะครับผลงานล่าสุดเนี่ยเพิ่งเสมอกับเบอร์มิงแฮมมา 2-2 ก่อนหน้านั้นแพ้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ 3-2 ชนะลูตันทาวน์ได้นะครับในการไปเยือน 2-1 แพ้ฮัลซิตี้ในบ้าน 1-0 ชนะเปรสตันนอร์ทเอนได้นะครับ 2-1 ชนะ ฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับ2-1 นะครับ ผลงานนับเฉพาะเกมในบ้านนะครับ ของบอร์นมัธก่อนนะครับเพิ่งแพ้ให้กับแบ็กเบิร์นโลเวอร์มา 2-0 เสมอกับโคเวนทรี 2-2 ครับชนะสวอนซีนะครับ 4-0 แพ้เปรสตันนอร์ทเอน 2-1 นะครับ ชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ 3-0 ชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ2-1 สำหรับคาร์ดิฟนะครับเกมเยือน เสมอกับเบอร์มิงแฮมมา 2-2 ครับชนะลูตันทาวน์ 2-1 ชนะเปรสตันนอร์ทเอน 2-1 เสมอสโต๊กซิตี้ 3-3 แพ้ฟูลแลม 2-0 แพ้สวอนซีนะครับ3-0 นะครับ ผลงานเกมเยือนของคาร์ดิฟค่อนข้างดีนะครับที่ผ่านมาไม่กี่นัดนี้ก็ชนะมาได้นะครับ เรตติ้งวันนี้ครับความยากอยู่ที่คาร์ดิฟนะครับบอร์นมัธอยู่ที่3คะแนนนะครับเจอคาร์ดิฟนัดหน้าบอร์นมัธต้อง เปิดบ้านรับปีเตอร์โบโลนะครับคาร์ดิฟนัดนี้ไปเยือนบอร์นมัธนะครับความยากอยู่ที่4คะแนนนัดหน้าเจอเวสต์บอมต่อนะครับในการไปเยือน ผลงานของทั้งคู่ค่อนข้างดีนะครับทางด้านของคาร์ดิฟนะครับแต่วันนี้นะครับราคาเปิดมาที่1ลูกเต็มนะครับก่อนที่จะไหลแรงเหมือนกันนะครับไหลลงนะครับ บอร์นมัธเจ้าบ้านนะครับทีมอันดับ1แต่คาร์ดิฟก็ เหมือนเป็นไม้เบื่อไม้เมาของบอร์นมัธอยู่แล้วนะครับ ในฤดูกาลนี้เพราะว่าชนะกันไม่ขาดครับ แต่เชื่อว่าในบ้านของบอร์นมัธ กับฟอร์มที่กำลังบูบี้เนี่ยอาจจะต้องเรียกความ พร้อมของทีมกลับมานะครับ คู่นี้ครับเหลาร้อยหลามองไว้ว่าบอร์นมัธน่าจะเก็บ3แต้มได้ไม่ยากครับแต่ลุ้นกันที่เม็ดที่2ดีกว่านะครับ คาร์ดิฟเกมเยือน ช่วงนี้ 2 เกมที่ผ่านมาไม่ค่อยดีนะครับ นัดนี้ก็อยู่ที่บอร์นมัธดีกว่านะครับ ให้ต่อที่บอร์นมัธครับครึ่งควบลูกนะครับผม ไปต่อกันที่คู่ที่ 2 นะครับ เป็นทางด้านของบริสตอลซิตี้นะครับ กับ QPR นะครับ Queen's Park Rangers คู่นี้เป็นคู่ 5 ดาวของเหลาร้อยหลานะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยววิเคราะห์ให้กันต่อนะครับ วันนี้ที่ Ashton Gate Stadium ครับ 12 องศาครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับ เตะกันตี 2:45 ตามเวลาประเทศไทยนะครับ คู่นี้ครับ เจอกันมาเนี่ยเป็นทางด้านของบริสตอลซิตี้นะครับ 6 นัดหลังเนี่ยชนะได้ถึง 4 ครั้งนะครับ เสมอกัน 1 ครั้ง QPR ชนะได้แค่ 1 ครั้งนะครับ ล่าสุดก็เป็นทางด้านของบริสตอลซิตี้ที่ไปเยือนแล้วก็ชนะมาได้ 2-1 ต้นปีที่ผ่านมาครับเป็น QPR ครับมาเยือนสนามแห่งนี้แล้วก็ชนะไปได้ 2-0 ก่อนหน้านั้นปี 2020 นะครับบริสตอลซิตี้ไปเยือนก็ชนะได้ 2-1 1-0 นะครับ แล้วก็ปี 2019 ในบ้านนะครับบริสตอลซิตี้ชนะได้ 2-0 นะครับ ปี 2019 ในบ้านของ QPR นะครับเสมอกัน 3-3 วันนี้จากลอนดอนครับเดินทางมายังบริสตอลนะครับที่สนามแอสตันเกตนะครับ 166 กิโลเมตรนะครับ ตารางคะแนนครับ QPR อยู่อันดับ 7 นะครับ 22 นัด 35 คะแนน ก็ยังมีลุ้นที่จะไปเพลย์ออฟอยู่นะครับ ประตูได้เสียบวกอยู่ 5 ลูกนะครับ ทางด้านของบริสตอลซิตี้ครับอยู่อันดับที่ 18 นะครับ 23 นัดครับ 27 คะแนน ประตูได้เสีย ลบอยู่ 9 ลูก แต่คะแนนความห่างจากอันดับที่ 18 ไปถึงอันดับที่ 7 เนี่ยห่างกันแค่ 8 คะแนนเท่านั้นเองนะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับบริสตอลซิตี้เพิ่งแพ้ให้กับฮัดเดอร์ฟิลด์มานะครับในบ้านของตัวเอง ก่อนหน้านั้นเสมอกับฮัลซิตี้ในการไปเยือน ชนะดาร์บี้ได้นะครับ 1-0 ในบ้านนะครับ ดาร์บี้นี่ทีมบ๊วยนะครับ ไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับแพ้มา 2-0 ชนะสโต๊กซิตี้ 1-0 ในบ้าน เสมอแบล็กเบิร์นในบ้านครับ 1-1 ทางด้านของ QPR ครับเพิ่งแพ้ให้กับบอร์นมัธมา 1-0 แพ้สโต๊กซิตี้ 2-0 นะครับไปเยือนดาร์บี้ชนะได้ 2-1 ชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ 1-0 ชนะลูตันทาวน์นะครับ 2-0 เสมอกับแบล็กพูลนะครับ 1-1 ผลงานในบ้านของบริสตอลซิตี้ครับนับเฉพาะเกมในบ้าน แพ้กับฮัดเดอร์ฟิลด์มา 3-2 ชนะดาร์บี้ 1-0 ชนะสโต๊กซิตี้ 1-0 นะครับ เสมอแบล็กเบิร์น 1-1 ชนะบาร์นสลีย์นะครับ 2-1 แพ้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ 2-1 ทางด้านของ QPR นะครับนับเฉพาะเกมเยือน ผลงานเพิ่งกลับมาดีนะครับ 3 นัดหลังนะครับ ชนะดาร์บี้ 2-1 เสมอแบล็กพูลนะครับ 1-1 ชนะคาร์ดิฟ 1-0 นะครับ ก่อนหน้านั้นแพ้ 3 นัดติดก็แพ้ให้กับปีเตอร์โบโรนะครับ 2-1 แพ้ฟูลแลม 4-1 แพ้เวสต์บรอมบริช 2-1 นะครับ เรตติ้งวันนี้นะครับคะแนนความยากวันนี้อยู่ที่เจ้าบ้านครับ4คะแนนครับเจอกับ QPR QPR วันนี้2คะแนนนะครับบริสตอลซิตี้นัดหน้าเจอกับมิลวอลต่อนะครับความยากอยู่ที่3คะแนนนะครับ เป็นงานยากเกือบทั้งหมดนะครับที่เจอกัน ทางด้านของ QPR นัดหน้าต้องไปเยือนทางด้านของเบอร์มิงแฮมครับ ความยากอยู่ที่2คะแนน แล้วก็มีงานยากอยู่ที่ต้องเล่น FA ครับนะครับเจอกับรอตเตอร์แฮม ความยากอยู่ที่5คะแนนนะครับ วันนี้ครับราคาแบบนี้นะครับ QPR ไปเยือนแต่ราคาอยู่แค่เสมอนะครับ เหลาร้อยหลามองไว้ว่านะครับบริสตอลซิตี้ครับก็เป็นเชือกกล้วยกับงูเหลือมนะครับบริสตอลซิตี้ก็เป็นเชือกกล้วยให้กับ QPR นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้นะครับ เหลาร้อยหลาให้ไปที่รองบริสตอลซิตี้ดีกว่านะครับ QPR น่าจะ ได้แค่แต้มเดียวนะครับเต็มที่นะครับหรือไม่งั้นก็อาจจะแพ้เลยนะครับเพราะฉะนั้นรองที่บริสตอลซิตี้นะครับใครได้ราคาที่ปปก็จัดไปนะครับหรือใครได้ที่ราคาเสมอก็ได้น้ำเต็มนะครับผม คู่นี้ให้5ดาวนะครับ คู่สุดท้ายครับปิดท้ายรายการนะครับเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบิร์นลีย์ เบิร์นลีย์วันนี้มาเยือนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับอุณหภูมิ 13 องศา มีเมฆครึ้มเต็มท้องฟ้านะครับ เตะกันตี 35 นาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับ คู่นี้ครับเจอกันมา 6 ครั้งหลังเนี่ยเป็นทางด้านของแมนยูชนะได้ถึง 4 ครั้งนะครับเบิร์นลีย์ชนะได้แค่ครั้งเดียวเสมอกัน 1 ครั้งนะครับล่าสุดก็แมนยูนะครับชนะได้นะครับ 3-1 ก่อนหน้านั้นไปเยือนก็ชนะได้นะครับ 1-0 แมนยูนะครับ ปี 2020 ครับที่เบิร์นลีย์นะครับมาเยือนแล้วก็ชนะได้นะครับ2-0นะครับ แมนยูชนะได้นะครับในปี 2019 ในการไปเยือนเบิร์นลีย์ 2-0 เสมอกันในบ้านของแมนยูนะครับ 2-2 ปี 2018 ครับแมนยูไปเยือนก็ชนะได้ 2-0 นะครับผมถ้าชนะเนี่ยแมนยูก็ สกอร์ห่างเนี่ย ส่วนมากก็จะเป็นสกอร์2สกอร์ซะมากกว่านะครับสกอร์ห่างนะครับที่ชนะทางด้านของเบิร์นลีย์นะครับวันนี้การเดินทางครับจากเบิร์นลีย์นะครับเดินทางมายังแมนยูนะครับ37 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผมเดินทางไม่ไกลนะครับ จากเบิร์นลีย์มาอย่างแมนเชสเตอร์ ทางด้านของตารางคะแนนของอังกฤษนะครับพรีเมียร์ลีก แมนยูนะครับอยู่อันดับ7 17 คะแนน17 นัดนะครับขอโทษทีครับ17 นัดครับ28 คะแนนประตูได้เสียบวกอยู่2ลูกตามหลังท็อตแนมฮอตสเปอร์อยู่2คะแนนนะครับแข่งเท่ากันนะครับ ทางด้านของเบิร์นลีย์นะครับอยู่อันดับที่18 15 นัด11 คะแนนลบอยู่7ลูกนะครับผม ยังอยู่ในโซนอันตรายนะครับ ถ้าชนะนัดนี้ก็จะขยับขึ้นไปเหนือวัตฟอร์ดนะครับเพราะว่าวัตฟอร์ดเนี่ยแข่งเยอะกว่านะครับทางด้านของนิวคาสเซิลก็แข่งเยอะกว่าด้วยนะครับเบิร์นลีย์ยังอยู่ที่15 นัดอยู่นะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับเป็นทางด้านของเจ้าบ้านอย่างแมนยูก่อนนะครับยังไร้พ่าย6เกมหลังนะครับ ล่าสุดเพิ่งเสมอกับนิวคาสเซิลนะครับผลงานไม่ค่อยดีนะครับก่อนหน้านั้นชนะนอริชได้ 1-0 นะครับเสมอยังบอย 1-1 นะครับชนะคริสตัลพาเลซ 1-0 ชนะอาร์เซนอล 3-2 นะครับแล้วก็เสมอกับเชลซี1-1นะครับทางด้านของเบิร์นลี่ครับผลงานล่าสุดนะครับเพิ่งเสมอกับเวสต์แฮมมา 0-0 นะครับ แพ้กับนิวคาสเซิล 1-0 เสมอวูฟแฮมตัน 0-0 ในการไปเยือนนะครับเสมอคริสตัลพาเลซ 3-3 ในบ้านไปเยือนเชลซีเสมอได้ 1-1 นะครับแล้วก็ชนะเบรนท์ฟอร์ดได้3-1 ในบ้านนะครับ ผลงานนับเฉพาะเกมในบ้านนะครับทางด้านของแมนยูก่อนนะครับ เพิ่งเสมอกับยังบอยส์มานะครับ 1-1 ก่อนหน้านั้นชนะคริสตัลพาเลซ 1-0 ชนะอาร์เซนอล 3-2 แพ้แมนซิตี้ 2-0 แพ้ลิเวอร์พูล 5-0 นะครับชนะอตาลันตา3-2 ในบอลถ้วย ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ทางด้านของเบิร์นลีย์นะครับเพิ่งแพ้ให้กับนิวคาสเซิลมาในเกมเยือนนะครับก็ 6 นัดหลังนับเฉพาะเกมเยือน เสมอกับวูฟแฮมตัน 0-0 นะครับเสมอเชลซี 1-1 เสมอเซาท์แฮมป์ตัน 2-2 แพ้แมนซิตี้ 2-0 ครับเสมอกับเลสเตอร์2-2 นะครับ 6 นัดหลังในเกมเยือนของเบิร์นลีย์ก็ยังไม่ชนะใครนะครับ หนักไปทางด้านเสมอมากกว่านะครับ เรตติ้งวันนี้นะครับเป็นทางด้านของความยากอยู่ที่เบิร์นลีย์นะครับ4คะแนนนะครับแมนยูอยู่ที่2คะแนนครับ นัดหน้าแมนยูเจอกับวูฟแฮมตันความยากอยู่ที่3นะครับเบิร์นลีย์ไปเยือนลีดนะครับนัดหน้าความยากอยู่ที่2คะแนน วันนี้นะครับเป็นทางด้านของ แมนยูนะครับผู้เล่นที่ไม่ได้ลงสนามแล้วก็รอเช็คความฟิตเนี่ยมีทั้งด้านของ ป็อกบาในพักยาวอยู่แล้วนะครับแล้วก็ลินเดเลฟที่เพิ่มเติมมานะครับก็เป็นทางด้านของการตรวจพบโควิดนะครับของลินเดเลฟนะครับวันนี้ก็อดช่วยทีมนะครับอองโตนี่มาซิยาวด้วยนะครับแล้วก็ทางด้านของอิริกไบยี่นะครับ ส่วน กองหลัง อย่างแม็กควายแล้วก็ทางด้านของวารานก็รับใช้ทีมได้ปกตินะครับทางด้านของเบิร์นลี่นะครับ วันนี้นะครับ ขาดแอชลีย์บาร์นะครับรอเช็คความฟิตนะครับแล้วก็แม็กซ์เวลล์คอนเนตนะครับส่วนทางด้านของคอนเนอร์โรเบิร์ตด้วยนะครับที่ลงสนามไม่ได้นะครับ ไปดูผังผู้เล่นของแมนยูกันก่อนนะครับ นัดนี้นะครับ มาในรูปแบบ 4-2-2-2 เหมือนเดิมนะครับทางด้านของ รังนิกนะครับ ผู้เล่นประกอบด้วยนะครับ ผู้รักษาประตู DKR นะครับกองหลังคู่หลังเป็นแม็กควายนะครับอาจจะยืนคู่กับวารานนะครับหรือไบยี่ถ้าตรวจเช็คความฟิตครบนะครับขวาเป็นบิซาก้าครับซ้ายเป็นลูกชอนะครับ คู่กลางเนี่ย รอเช็คความฟิตของแม็กโคมิเนนะครับแล้วก็ เฟรดด้วยนะครับก็จะใช้เป็นแม็กโคมิเนยืนคู่กับมาติกนะครับ ซ้ายเป็นซานโชครับด้านขวา วันเดอร์บิกได้รับโอกาสลงสนามนะครับคู่หน้าเป็นคาวานี่ยืนคู่กับกรีนวูดนะครับวันนี้ก็จะเป็นแผนสลับการใช้งานนะครับของรังนิกทางด้านของ ผู้มาเยือนครับ มีทั้งมาในรูปแบบ 4-4-2 นะครับ กองหลัง คู่กลางเป็นมีกับ ทาครอฟสกี้นะครับประตูเป็นโป๊ปเหมือนเดิมนะครับแบ็กซ้ายเป็นเทเลอร์แบ็กขวาเป็นลอตันนะครับ4ตัวกองกลางครับคู่กลางเป็นบาวฮิลยืนคู่กับเวสต์บูดนะครับซ้ายเป็นแม็กนิวทางขวาเป็น กุดมนสันนะครับ คู่หน้าเป็นวูดยืนคู่กับ วิดด้านะครับ ที่ลงล่าตาข่ายแมนยูวันนี้นะครับ คู่นี้ครับเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อ มาที่1ลูกนะครับ1ลูกครึ่งนะครับก่อนที่จะไหลมาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับ เหลาร้อยหลามองว่านะครับคู่นี้ แมนยูสลับแผนนี้นะครับ เมื่อได้รับโอกาสเนี่ยการจ่ายบอลคมๆของวันเดอร์เบกเนี่ยอาจจะมีผล ที่จะทำให้เกมดำเนินไปได้สวยงามนะครับแล้วก็การจ่ายบอลทะลุช่องของวันเดอร์เบกเนี่ยน่าจะมีผลมากกว่านะครับเพราะว่าวันนี้นะครับบรูโน่นะครับก็ไม่ได้ลงสนามแล้วก็ไม่มีรายชื่อเป็นตัวสำรองนะครับ เพราะฉะนั้นครับ เหลาร้อยหลามองว่าคู่นี้ครับแมนยูน่าจะมีเม็ดที่2นะครับ3แต้มนะน่าจะไม่ยากนะครับให้ต่อที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับลูกควบลูกครึ่งนะครับผม ครบจบ3คู่นะครับวันนี้ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้เหลาร้อยหลาก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ